สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นป.3 นะคะ กับคุณครูทิพย์สุดานะคะ หรือว่าครูไลลานั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ สัปดาห์ก่อน สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของการบวกจำนวน 3 จำนวนนั่นเอง หลายๆนักเรียนหลายคนนะคะ ที่ว่า สอบถามคุณครูเข้ามาซักถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับใบความรู้ใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ หลายๆคนคุณครูก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนเรื่องของอะไรนั้นเรามาดูนะคะ วันนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ก็คือต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราทำการบวกจำนวนนะคะ เป็นการบวกเฉพาะที่มีเฉพาะตัวเลข สัปดาห์นี้เราก็จะพัฒนาขึ้นนะคะ เป็นโจทย์ปัญหา นักเรียนหลายคน บอกว่าเรียนเรื่องโจทย์ปัญหานี่เขียนกันเมื่อยมือมากเลยนะคะ แต่เราก็จำเป็นนะคะ เพราะว่าในเรื่องของโจทย์ปัญหาเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะเราจะต้องใช้ในการต่อยอดนะคะ ใช้ในการสอบ NT ของเราด้วยนะคะ เป็นข้อสอบมาตรฐานกลาง ทีนี้ในการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยเราก็จะ โจทย์จะมีโจทย์มาให้ใช่ไหมคะ ที่นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์นะคะ อ่านโจทย์ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหานี้นะคะ ก็มีดังนี้ 1 ก็คือ นะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่เขากำหนดให้มานะคะ ว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้บ้าง โจทย์ถามอะไรนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา การวางแผนการแก้โจทย์ปัญหานี้นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องรู้ว่า เมื่อโจทย์กำหนดอะไรมาให้แล้ว เราต้องการที่จะหาคำตอบนั้นน่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบน่ะ เราจะหาได้ด้วยวิธีใดนะคะ วิธีการบวกไหม ลบไหม คูณไหม หรือว่าหารไหมนะคะ ต่อไปการแก้โจทย์ปัญหานะคะ การแก้โจทย์ปัญหานี้นะคะ นักเรียนก็จะประกอบไปด้วยประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็วิธีการแสดงวิธีทำนะคะ การแสดงวิธีทำเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการเรียนเรื่องของโจทย์ปัญหา เพราะว่า แต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดเนี่ยจะประกอบไปด้วยคะแนนนะคะ แล้วเมื่อเราเนี่ยแสดงวิธีทำมันก็คือที่มาของคำตอบนั่นเองนะคะ ต่อไปลำดับที่4นะคะ ลำดับที่4นะคะ ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เมื่อเราดำเนินการหาผลลัพธ์แล้ว เราต้องมาตรวจสอบด้วยว่าคำตอบที่เราได้นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่นะ โอเคนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ คุณครูกำหนดโจทย์มาให้ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ ปีที่แล้วโรงงานผลิตกระเป๋าได้ 74,962 ใบนะคะ ปีนี้ผลิตได้มากกว่าปีที่แล้ว 12,607 ใบนะคะ ปีนี้โรงงานผลิตกระเป๋าได้กี่ใบนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือดำเนินการ 4 ข้อนะคะ ก็คือดูว่าโจทย์เนี่ย เราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง แล้วก็โจทย์ถามอะไรนะคะ หลังจากนั้นเราจะวางแผนในการดำเนินการหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการหาคำตอบแล้วก็ตรวจสอบคำตอบนะคะ เรามาดูทีละข้อเลยนะคะ ข้อที่1ของเราโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ปีที่แล้วโรงงานผลิตกระเป๋าได้ 74,962 ใบ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ช้อยที่1แล้วต่อไปปีนี้ผลิตได้มากกว่าปีที่แล้ว 12,607 ใบนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะเราดำเนินการเขียนได้เลย เขียนลงไปในหัวข้อนี้นะคะ ก็คือมี อันที่1นะคะ โรงงานนะคะ ผลิต กระเป๋า ได้นะคะ เขียนตัวเลขให้ถูกต้องด้วย 74,962 ใบนะคะ ต่อไป นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ อีกวรรคหนึ่งก็คือ ปีนี้ผลิตได้มากกว่าปีที่แล้ว 12,607 ใบนะคะ เขียนลงไปเลย ผลิต ได้ มากกว่านะคะ ปีที่แล้ว 12,607 ใบนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ ต่อไปนักเรียนสังเกตดูหัวข้อถัดไปนะคะ หัวข้อถัดไปเขาถามว่าโจทย์เนี่ยถามอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามอยู่ตรงไหนเอ่ย สังเกตดีๆจะอยู่วรรคสุดท้ายของโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะเรามาดูในข้อนี้ก็คือโจทย์ต้องการถามว่าปีนี้โรงงานผลิตกระเป๋าได้กี่ใบ เราก็เอาสิ่งนี้ สามารถเอามาเขียนในหัวข้อ 1.2 ได้เลยนะคะ ก็ตอบว่า ปีนี้นะคะ ปีนี้โรงงาน ผลิตกระเป๋า ได้ กี่ใบนะคะ โอเค ต่อไปนะคะเราจะวางแผนแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างไรนะคะนักเรียนดู ขออนุญาตนะคะเปลี่ยนสีปากกานิดนึง ปีที่แล้วเนี่ยโรงงานเนี่ยผลิตกระเป๋าได้ 74,962 ใบนะคะ คุณครูขออนุญาตเขียนเป็นบาร์โมเดลนะคะ จำนวนนี้คือ 74,962 ใบนะคะส่วนปีนี้ ผลิตได้มากกว่าปีที่แล้วนะคะ ผลิตได้มากกว่าปีที่แล้ว 12,607 ใบนะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ ก็คือทั้งหมดนี้เลยทั้งหมดตรงนี้ มันคือเท่าไหร่นะคะข้อนี้นักเรียนสามารถบอกได้ไหมว่าเราจะหาผลลัพธ์ได้อย่างไร นะคะเราจะหาผลลัพธ์ได้อย่างไร เราต้องเอาของปีที่แล้วมาบวกกับ มารวมกับของที่เราเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะถ้าเราต้องการทราบว่าปีนี้หาได้เท่าไหร่ก็ใช้วิธีการ บวกถูกต้องค่ะ โอเคนะคะลำดับถัดไปการแก้โจทย์ปัญหาของเราเมื่อเราเห็นหัวข้อที่ 1.3 แล้วการวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหมคะเราจะใช้บาร์โมเดลอันนี้นะคะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะโจทย์ของเราที่กำหนดมาให้นะคะ อินมากกับสีม่วงนะคะ เรามาดูนะคะโจทย์แรกตัวเลขจำนวนแรกนะคะก็คือ 74,962 นะคะใช้วิธีการบวกนะคะบวกกับ 12,607 ประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนเท่ากับแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ วิธีทำนะคะวิธีทำของเราเราก็ต้องดูโจทย์ด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องใช้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วก็เอามาเขียนในช่วงของวิธีทำด้วยนะคะ ทำยังไงเอ่ย วิธีทำนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะเราก็เขียนลงไปได้เลย ปีที่แล้วโรงงานผลิตกระเป๋าได้ ที่แล้วนะคะ โรงงาน 70,000 นะคะ 4,962 ใบนะคะ ต่อไป สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีก บรรทัดหนึ่งนะคะก็คือ ปีนี้ ผลิต ได้ มากกว่า ปีที่แล้ว 12,607 ใบนะคะอย่าลืมในการเขียนของโจทย์ปัญหานะคะจะต้องมีหน่วยของมันด้วยข้างหลังหน่วยของมันก็จะต้องมีด้วยนะคะต่อไป ลำดับถัดไปนะคะ โจทย์ต้องการทราบอะไรล่ะโจทย์ถามอะไรในข้อนี้นะคะ ดูตรงนี้ได้เลย โจทย์ต้องการทราบว่าปีนี้ โรงงาน ผลิตกระเป๋าได้ นักเรียนหลายคนนะคะนักเรียนหลายคน เติมข้อความนี้ลงไปด้วย จำเป็นไหมคะขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการแสดงวิธีทำแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่ประโยคคำถามลงไปนะคะเขียนแค่ว่าปีนี้โรงงานผลิตกระเป๋าได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนักเรียนจะลืมไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้1เส้นด้วยนะคะทีนี้เราต้องดำเนินการในการหาผลลัพธ์นะคะย้อนกลับไปของสัปดาห์ที่แล้วเราหาผลลัพธ์ในส่วนนี้กันนะคะ เรามาดูเลยเวลาหาผลลัพธ์ตั้งหลักให้ตรงกันแล้วก็ดำเนินการหาผลลัพธ์ตั้งแต่ที่หลักหน่วย ไปถึงหลักหมื่นเลยนะคะหลักหน่วยของเรา2บวก7ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ2บวก7 7 8 9ใช่ไหมคะต่อไป6บวก0ได้เท่ากับ6นะคะต่อไป9บวก6ได้เท่ากับ15ใช่ไหมคะตั้ง5แล้วก็ทด1ที่หลักพันนะคะต่อไป4บวก2แล้วก็ทดมาอีก1เป็นเก่งมากค่ะ7นะคะลำดับถัดไปหลักสุดท้ายแล้วหลักหมื่นของเรา7บวก1มีผลลัพธ์เท่ากับ8นะคะขีดเส้นใต้อย่าลืมเขียนหน่วยของเราด้วยนะคะทีนี้ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตอบนะคะ การตอบของเรา เราต้องยกสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ต้องการทราบอะไร สิ่งนั้นเราต้องเอามาตอบนะคะ ในโจทย์ข้อนี้ โจทย์ต้องการทราบว่าปีนี้โรงงานผลิตกระเป๋าได้เท่าไหร่กี่ใบนะคะ เราต้องเอาสิ่งนี้มาตอบด้วยนะคะ ตอบปีนี้ โรงงานผลิตกระเป๋าได้ถึงจุดนี้ไม่ต้องเขียนสิ่งที่เป็นประโยคคำถามลงไปกี่ใบไม่ต้องเขียนแล้วนะคะ แต่เราเนี่ยจะเอาคำตอบที่ได้ก็คือคำตอบตรงนี้มาใส่แทนที่ลงไปเลยนะคะเขียนเป็นเลขไทย 87,569 นะคะแล้วก็หน่วยด้วยคือใบนะคะ ปีนี้โรงงานผลิตกระเป๋าได้ 87,569 ใบนะคะ หลายๆคนเขียนแล้วลืมเขียนหน่วยก็เสร็จไม่สมบูรณ์นะคะทีนี้ลำดับถัดไปข้อ 1.5 ของเรา การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบคืออะไรนะคะ ก็คือเราต้องมาดูว่าพิจารณาว่าคำตอบที่เราได้มานั้น ในข้อนี้คำตอบของเราก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะเราต้องมาดูว่าเมื่อจำนวน2จำนวนเอามาบวกกันแล้วนะคะ จะมีค่าเท่ากับอันเนี้ยได้เท่ากับตัวเนี้ยถูกต้องไหมนะคะ เราก็ต้องมองย้อนกลับไปนะคะสังเกตดู 87,569 เนี่ยได้จากการบวกการรวมกันของจำนวน2จำนวนใช่ไหมคะ ในข้อนี้จะได้ว่าจำนวนเนี้ยที่เราได้ผลลัพธ์ของเรา 87,569 มีค่ามากกว่านะคะ มีค่ามากกว่า 74,962 ใช่หรือไม่ ค่ามากกว่าใช่ไหมคะ 80,000 มีค่ามากกว่า 70,000 และมีค่ามากกว่า 12,607 ใช่หรือไม่นะคะ ถ้าใช่แล้วแสดงว่าคำตอบของเรานะคะคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ พอจะได้ไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการบวกจำนวน 2 จำนวนที่เป็นโจทย์ปัญหานะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นี้นะคะ จะเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวอย่างที่ 1 นิดหนึ่งนะคะ เรามาดูโจทย์กันก่อนนะคะ คุณครูกำหนดโจทย์ให้นะคะ ดาวเรืองขายของปีแรกได้กำไร 26,836 บาทนะคะ ปีที่ 2 ขายได้กำไร 34,585 บาท และสังเกตให้ดีมีวรรคที่ 3 ด้วย และปีที่ 3 ได้กำไร 36,310 บาทนะคะ ในระยะเวลา 3 ปีนี้ ดาวเรืองได้กำไรทั้งหมดกี่บาทนะคะเพิ่มเติมขึ้นมาไหมคะเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมเนี่ยเป็นโจทย์ปัญหาการบวกจำนวน 2 จำนวนนะคะ ในข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาของการบวกจำนวน 3 จำนวนขึ้นมาแล้วนะคะ เรามาดูแต่วิธีทำก็ยังคงมีความละม้ายและคล้ายคลึงกันนะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือเราต้องหาว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง นักเรียนดูวรรคแรกที่จะกำหนดมาให้ก็คือดาวเรืองขายของปีแรกได้กำไร 26,836 บาทนะคะ ถัดไปนะคะวรรคที่ 2 ของเรา ปีที่ 2 ได้กำไร 34,585 บาทนะคะต่อไปนะคะวรรคที่ 3 ของเราสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ 36,310 บาทนะคะ 36,310 บาทนะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ เรามาดูต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามเลยก็คือ ในระยะเวลา 3 ปี ดาวเรืองได้กำไรทั้งหมดกี่บาท เราก็เอามาเขียนในข้อที่ 2.2 ได้เลยนะคะ ในการวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ ข้อที่ 3 นี้ วางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาแล้วนะคะ เราทำยังไง ข้อนี้คุณครูจะขออนุญาตสร้างเป็นบาร์โมเดลเหมือนเดิมนะคะเอาปากกาสีเดิมดีกว่าปีแรกนะคะครูจะใช้เป็นบาร์โมเดลสีเขียวนะคะอันนี้ปีแรกขายได้จำนวน 26,836 บาท ต่อไปนะคะ ปีที่ 2 ขายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะพอปีแรกขายได้ 20,000 ปีที่ 2 ขายได้ 30,000 นะคะ ก็เพิ่มขึ้นสังเกตบาร์โมเดลก็ให้มันมีความสมจริงสมจังนิดหนึ่งแท่งความขนาดของมันก็ให้ยาวกว่าเดิมนิดหนึ่งนะคะ เพราะมันเป็น 34,585 นะคะ ต่อไปจบแค่นี้ไหมไม่ค่ะของเราก็จะมีปีที่3อีกปีที่3นะคะขายได้ 30,000 นะคะ 36,310 บาทนะคะขายได้3ปีทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ3ปีนี้ขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเอา3ปีนี้มารวมกันนะคะเป็นการหาผล บวกนะคะเป็นการ รวมกันนั่นหมายถึงการ บวกนั่นเองนะคะเราจะใช้วิธีการบวกในการหาผลลัพธ์ในข้อนี้กันนะคะการแก้โจทย์ปัญหานะคะเราก็จะเอาบาร์โมเดลนี้แหละมาทำเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็จะได้เป็น 26,836 เอามาบวกกับ นะคะ สีฟ้าของเราสวยๆอยู่ไหนแล้ว 34,585 นะคะแล้วก็เอามาบวกกับ 36,310 อย่าลืมเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำของเรานะคะวิธีทำของเรา เราก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นแหละเอามาเขียนก่อนนะคะดาวเรืองขายของปีแรกได้กำไรก็ใส่จำนวนไปเลยนะคะ 26,836 อย่าลืมครูย้ำนักย้ำหนานะคะใส่หน่วยให้ด้วยข้างหลังนะคะ บรรทัดต่อไปปีที่2ได้กำไรนะคะก็เขียน พยายามตั้งให้ตรงกันนะคะ5 บาท อย่าลืมเครื่องหมายของเราด้วยนะคะขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนสังเกตดูบรรทัดนี้นะคะบรรทัดนี้ เราจะทำการบวกจำนวน3จำนวนโดยเราจะใช้วิธีการของสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยก็คือคุณครูจะใส่วงเล็บนะคะใส่วงเล็บให้กับ จำนวนนี้โดยครูจะจับคู่2จำนวนนี้ก่อนบวกในวงเล็บให้เสร็จนะคะหลังจากนั้นค่อยเอาผลลัพธ์ไปดำเนินการต่อไปบวกกับจำนวนที่3นะคะ เราจะทำการบวกในวงเล็บโดยข้อความเราจะเขียนว่าเราจะเอาปีที่1กับปีที่2มารวมกันแล้วบวกกำไรของเขาก่อนนะคะ ได้เท่าไหร่6บวก5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เอาปากกาสีเดียวกันดีกว่าเนาะ6บวก5เท่ากับ11เก่งมากตั้ง1ทด1ที่หลักถัดไปต่อไปนะคะ3บวกกับ8ได้เท่ากับ 11 ใช่ไหมคะทดมา 1 เป็น 12 ตั้ง 2 ทดมา 1 นะคะต่อไปตัวตั้ง 8 บวกกับ 5 เป็น 13 ทดมา 1 เป็น 14 นะคะตั้ง 4 แล้วก็ทด 1 ในหลักถัดไปนั่นก็คือหลักพันนะคะต่อไป6บวก4เท่ากับ นับเพิ่มได้เลยนะคะ6บวก4เท่ากับ 10 10 ทดมาอีก 1 เป็น 11 ตั้ง 1 และทด 1 ที่หลักถัดไปอย่าลืมหลักถัดไปนะคะ ต่อไป2บวก3ได้เท่ากับ 5 และอย่าลืมบวกตัวทดด้วย5บวก1เท่ากับ 6 นะคะและใส่หน่วยของเราด้วย ถัดไปเราจบแค่นี้ไหมไม่ค่ะเราจะเอาผลลัพธ์ข้อนี้ไปหา คำตอบต่อนะคะโดยเรายังมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บรรทัดที่ 3 ก็คือปีที่ 3 นี้นะคะขายได้กำไรเราเอามาตั้งได้เลย 36,310 นะคะ แล้วก็บาทเติมเครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการหาผลลัพธ์สุดท้ายแล้วในระยะเวลา 3 ปีดาวเรืองขายของได้กำไรเท่าไหร่เอ่ย นะคะเราทำการบวก 2 จำนวนนี้นะคะ1บวก0ได้เท่ากับเก่งมากค่ะเท่ากับ 1 2 หลัก 10 นะคะ2บวก1เท่ากับ 3 หลักร้อยค่ะ4บวก3เท่ากับ 7 นะคะเก่งมาก 1 หลักพันนะคะ1บวก6เท่ากับ 7 และหลักสุดท้ายของเราหลักหมื่น6บวก3มีผลลัพธ์เท่ากับ 9 นะคะอย่าลืมใส่หน่วยด้วย นะคะขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ทีนี้ในช่วงของการหาคำตอบนะคะตอบเราต้องเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาทวนคำตอบด้วยในระยะเวลา3ปีดาวเรืองขายของได้กำไรเขียนได้เลยนะคะ เขียนเป็นเลขไทย 97,731 บาทนะคะ โอเคนะคะ ในขั้นตอนของการตรวจคำตอบนี้นะคะการตรวจคำตอบก็เหมือนเดิมนะคะเรามาดูผลลัพธ์ของเรานะคะผลลัพธ์ของเราก็คือ 97,731 นี้นะคะมีค่ามากกว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือ 26,836 ใช่ไหมคะมากกว่าจำนวนนี้แล้วก็มากกว่าจำนวนที่2ที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ 34,585 ใช่ไหมคะ และมีค่ามากกว่า 36,310 นะคะ มากกว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้น 26,836 บวกกับ 34,585 และเอามาบวกกับ 36,310 มีผลลัพธ์เท่ากับ 97,731 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ค่ะ เราก็จบไปแล้วนะคะในตัวอย่างที่2นะคะ ต่อไปนักเรียนก็ฟังคุณครูพูดมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะแนบเป็นใบงานนะคะ ส่งให้ทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดได้เลย หรือนักเรียนคนไหนที่สะดวกที่จะไปปริ้นก็สามารถไปปริ้นแล้วก็เติมคำตอบได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนที่ทำลงในสมุดนักเรียนก็ไม่ต้องลอกโจทย์ นักเรียนแค่เขียนข้อที่1ตอบ แล้วก็ตามลำดับขั้นตอนที่คุณครูให้ไปนะคะ ก็จะเป็นจำนวน3ข้อนะคะ ข้อที่1ข้อที่2แล้วก็ข้อที่3ให้นักเรียนฝึกทำมีทั้งโจทย์ปัญหาการบวก2จำนวนนะคะ การบวกจำนวน3จำนวนนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำ ทีนี้ถ้านักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่มีข้อสงสัยสามารถซักถามมาได้นะคะ ตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ฝนตกเป็นประจำนะคะ ให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ ถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ รักและเป็นห่วงนะคะ วันนี้คุณครูต้องขออนุญาต ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ